มาแล้วจ้ะเพื่อนๆ เจอกันรอบดึกแล้ว นะ ตอนนี้เวลา สามทุ่ม 37 นาทีวันพฤหัสที่ 18 นะ เดือน 1นะ ไฟด้านบนกดได้นะคะ ด้านล่างนะ ก็กดได้นะ ไฟนะ เปิดไฟดูได้เลย เห็นไหม สายของเขา ไม่นิ่มแล้วก็ไม่แข็งจนเกินไปนะเพื่อนๆนะ เยอะเยอะ นะ รูปทรงดีไซน์สวยนะ สปอร์ต ใส่ได้ทั้งหญิงและชายนะเพื่อนๆ มีหลายสีให้เลือกนะคะเพื่อนๆ เข้าไปดูในลิงก์ได้เลยนะคะ แขนเล็กแขนใหญ่สามารถปรับได้นะเพื่อนๆนะ ปรับใส่ได้นะ สวยทรงสปอร์ตนะ เพียงในราคา 99 บาทนะ เกินคุ้มนะ สวย นะ สายเขาดีนะ ไม่อ่อนแล้วก็ไม่แข็งจนเกินไป วันนี้ใส่ทั้งวันเลยสบายๆนะ สนใจทักใต้ลิงก์ได้นะคะเพื่อนๆ จ้า
โอเค